Hey what's up guys สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Beer DeviLDoLL นะครับ กับ Guild War PK อีกแล้วนะครับ และวันนี้ ก็เป็น Guild นอตนะครับฟินิกซ์แล้วก็วาเลนไทน์นะครับ อะไรยังไงนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมมาตอนที่แบบ เขาตีกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ใครแพ้ใครชนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาละกันนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็กำลังดูเดือดกันเลยทีเดียวนะครับ มาตอนกำลังได้จังหวะพอดีเลย วาเลนไทน์ฟินิกซ์และนอตนะครับโนเนียกันอยู่ตรงนี้นะครับ รวมถึง Guild ไลออนด้วยนะครับ ขอเรียกสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับ ตอนที่ผมมานี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าก่อนหน้านี้เขาตีไปนานแค่ไหนแล้ว Guild อีโรติกก็มาด้วยนะครับ จังหวะนี้โนเนียกัน แน่นอนมันชัวร์ น่าเสียดายนะครับที่ผมมาช้าไปหน่อยนะครับ เลยทำให้คลิปนี้มีความยาวเพียงแค่สิบห้านาทีแม่ ไม่จุใจเลยนะครับ จะเป็นยังไงต่อไปนั้นนะครับ ต้องติดตามชมดูนะครับ ตอนนี้นอตก็รู้สึกจะเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่นะครับ ยังไม่มีใครสามารถเอานอตลงได้ตอนนี้ครับ แหม่ ผมอุตส่าห์มาถ่ายเงียบๆนะครับ เนี่ยก็ยังมีคน รู้นะครับว่าผมมา ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคนที่ รู้จักผมนะครับ โอ้ยโรติกครับด้านหน้าวาเลนไทน์โอ้ โอ้โหหลุดเดียวเลยตรงนั้น โอ้โดน อือหือ โดน โอ้โห จะไปเหลืออะไรนะโหสโตนสามตัวสตันขี้แตกอะ เฮ้ย ว่าไงครับคุณวิว สวัสดีด้วยนะครับ ถ่ายหน่อยถ่ายอยู่ครับ ถ่ายอยู่ไม่ต้องเรียกร้องนะครับ <laughs> เย้อยากรอ หัวแดงด้วย โหโคตรพลัง นานๆทีนะครับ จะได้เห็นนอตรวมตัวกันเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ถือเป็นอะไรที่ โอเคเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้เห็นนอตรวมตัวขนาดนี้มานานแล้วนะครับเนี่ย ตั้งแต่สมัยแรกๆนู่น ก่อนนะครับ มัวแต่พิมพ์คุยออกกล้องกันก็ระวังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโดนสอยกันซะก่อน <laughs> ระวังมันจะมาโดยไม่รู้ตัวนะครับ ผมคิดว่ามันคงมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ โอ้ ฟีนิกซ์ เปิดฉากวิ่งมาก่อนเลยนะครับ ยังไงครับ ยังไง โอ้ วอลเลอร์พุ่งมาแล้วนะครับ โอ้ ตาย แล้วยังไงครับที่เหลือ โอ้โห ล่วงไปอีกหนึ่งนะครับ ยัง คงความ มั่นคงไว้ได้นะครับ นอต โอ้ Demon God ครับ Demon God Demon God ล่วงหรือไม่ล่วงโอ้ล่วงไปแล้ว จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ไอ้พวกนี้นี่ก็ตีกูแล้วแหละเออตายตายไปซะขอบคุณมาก โอ้มานะครับทัพใหญ่เลยนะครับรอบนี้ ฟีนิกซ์ขนขบวนกันมาแล้วนะครับ นอตจะเอายังไงครับนอต โอ้ยโดนเข้าสองทางเลยนะครับ อือหือ ฮีโรติกมาทางซ้ายนะครับ ฟีนิกซ์มาทางขวานะครับ นอตจะยังไงครับจะรอดหรือไม่ ฮีโรติกมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ปีกกันหลายคนอยู่ทีเดียว เอาแล้วครับฮีโรติกเข้าบวกกับนอตแล้วนะครับอือหือเก็บไปได้หนึ่งนะครับ นอตออ skill นะครับโอ้โหฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ก็เข้ามาแล้วนะครับ นอตจะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยงานนี้ โอ้นอตหลับกันทั้งขบวนเลยนะครับ นอตจะไหวหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่า ดูเหมือนว่านอตจะล่วงไปหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ยังไงครับนอตยังไงครับ นอตยังไงครับ โอ้โห ใส่กันแหลกวินาทีนี้ ผมว่าผมลืมปิดสัตว์เลี้ยงนะครับเนี่ยเวรกรรมแท้ๆเลย ก็ว่าทำไมมันดูแหลกแปลกๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับลืมปิดสัตว์เลี้ยงนะครับ โอ้นอตยังสู้อยู่นะครับนอตนอตยังสู้อยู่ฮีโรติกว่ายังไงครับฮีโรติกไหวไหมไหวไหมฮีโรติกครับ โอ้ นอตยังคง ความมั่นคงตรงนี้เอาไว้ได้นะครับ ฮีโรติกยังเหลือครับยังเหลือฮีโรติกยังสู้อยู่นะครับนอตยังไงครับนอตว่ายังไง นอตจะเก็บหมดหรือไม่ อือหือ เอาเลยอีโรติกครับอีโรติกเริ่ม น้อยลงแล้วนะครับ โอ้โหสองคนนั้นครับอีโรติกสองคนตรงนี้รอดหรือไม่รอดหรือไม่โอ้ไม่รอดนะครับ ไปยังเหลือแอดหนึ่งตัวนะครับ ยังไงครับยังไง อือหือโหตรงนี้อีโรติกหลายคนเลยนะครับเนี่ย โอ้โหโดนออก skill กันเลยนะครับตรงนี้ โอ้โห โอ้เรียบร้อยนะครับนอตยังมั่นคงอยู่ได้นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับเนี่ย เอาครับนอตเริ่มเดินขบวนกันแล้วนะครับ ยังไงครับนอต เดินขบวนกันมาแบบนี้ กลับหรือยังครับเนี่ย กลับกันหรือยังครับกลับกันหรือยัง แต่ดูเหมือนว่าจะกลับกันแล้วนะครับเนี่ยจากสถานการณ์นะเพราะว่า เดินกันมาทั้งแก๊งเลยนะครับ โอ้มันดูอย่างนี้นี่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย นอนรวมตัวกันเยอะขนาดนี้นี่นานๆที จะได้เห็นกันนะครับเนี่ย ยังไงครับนอนยังไงครับ ก็ดูเหมือนว่านอตจะกลับกันแล้วนะครับตรงนี้ ถือว่าเป็น Guild War PK ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็นะครับเราจะมาตามติดสถานการณ์กันนะครับ หลังจากที่นอตกลับเข้าเมืองกันไปแล้วนะครับว่า ข้างนอกนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เราเดินติดตามกันต่อไป เดินสำรวจภายรอบ นอกของ Freedom นะครับ ดูซิว่ายังมีผู้ใด เหลืออยู่ภายนอกนี้บ้างนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่มีแล้วนะครับเนี่ย แล้วเอวิลสองคนนี้นี่ยังไงครับเนี่ยมากันทำอะไรเอ่ย <laughs> มาเดินเก็บตกหรือเปล่า ก็นะครับหลังจากที่เดินมาจะครบรอบหนึ่งแล้วนะครับก็ สังเกตได้ว่าไม่มีใครอยู่แล้วนะครับตอนนี้ อ้าวแล้วนอตเวอร์เจ็ดสิบคนนี้นี่ยังไงครับเนี่ย ผมเห็นตัวละครมันบั๊กหรือว่าเขายืนอยู่จริงๆน่าจะบั๊กนะครับเพราะมันกลับกันไปหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับนอตก็กลับกันไปหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมถึงอลิ ทุกๆท่านนะครับ กลับเข้าสู่ เมือง ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปติดตามสถานการณ์กันที่กลางเมืองกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไง ผมว่ากลางเมืองต้องคนเยอะแน่นอนเลย นี่นะครับนอตมารวมอยู่ที่กลางเมืองหมดแล้วนะครับ และนี่นะครับก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแนวห้าของ คืนวันที่ สิบสาม นะครับ อ่าเดือนเก้าปีสองพันสิบสอง ก็ต้องขออภัยนะครับที่ผมมาถ่ายทำรายการช้าไปหน่อยนะครับ เก็บรายละเอียดได้ไม่เต็มที่นะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะครับ ถือเป็นสิบห้านาทีที่ มันใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Guild ทุก Guild นะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันในครั้งนี้นะครับ แล้วงานหน้าเจอกันนะครับกับผมเบียร์ดูดาวนะครับ